สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก Tech Quality ค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเครื่อง Universal Testing Machine 1 เครื่องจะทดสอบอะไรได้บ้าง BRAVO Universal Testing Machine เป็นเครื่องที่ใช้ทดสอบหาสมบัติแรงดึง แรงกด ปัจจุบันนิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย เพราะสามารถทดสอบได้ทั้งชิ้นงานและผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น ยาง กระจก ไม้ พลาสติก กระดาษ หรือแม้กระทั่งอาหาร ซึ่งเรามักจะเรียกเครื่องนี้ว่าเครื่องทดสอบแรงดึงแรงกด แต่ในความเป็นจริงแล้วเครื่อง Universal Testing Machine สามารถทดสอบได้มากกว่านั้น ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยว่า BRAVO Universal Testing Machine Model MS1/LL Pro ที่มาพร้อมกับ Extensometer ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ซึ่งในวันนี้จะเป็นการทดสอบ Tensile Test คือการทดสอบแรงดึงแรงกด และตัวอย่างของเราจะเป็น Rubber Sheet ที่ถูกตัดชิ้นงานออกมาให้อยู่ในลักษณะของรูปดัมเบลค่ะ การทดสอบแรงดึงเป็นการทดสอบเพื่อหาค่าความแข็งแรงเชิงกลของวัสดุ โดยแรงจะกระทำกับวัสดุในแนวเดียวกัน จนกระทั่งวัสดุนั้นแตกหัก หรือเรียกง่ายๆว่าดึงจนขาดนั่นเองค่ะ ซึ่งทางทีม R&D ของ Techquality เขาพร้อมออกแบบ grip และ fixture ที่เหมาะสมกับงานของทุกๆคนอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทดสอบที่เรายกตัวอย่างมาให้ดูกันในวันนี้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามีอีกหลากหลายการทดสอบที่ถูกทดสอบโดยเครื่อง Universal Testing Machine ถ้าสนใจก็กดเข้าไปได้ที่ช่องของเรา แล้วก็ไปดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติมได้เลย สนใจสินค้าโทรหาเราได้ที่ 02-328-6878 หรือทักหาแอดมินที่น่ารักแบบนี้ได้ที่ Line Official @techquality ได้เลยนะ